ค่ะสวัสดีทุกท่านเลยสวัสดีคุณยายที่เพิ่งมาเมื่อกี้นะคุณยายขา คุณยายสวัสดีค่ะ คุณยายอย่าอยู่กวนใจลูกหลานไปนานนะสัก120 ปีพอ120 ปีเราก็ได้เนาะได้จ๋า ได้1,200อ่ะ <laughs> จ้า <laughs> นะคะค่ะ ค่ะนิดนึงนะคะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีเจ้าของประเทศทุกท่านนะคะขอเสียงตัวเองค่ะ นะวันนี้เราก็ได้แต่เรื่องตื่นเต้นมาตลอดทั้งวันเลยนะเดี๋ยวมันมาตรงนู้นโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเดี๋ยวคนนั้นโทรมาเฮ้ยพี่แมวมันนี่มันมาเนี่ยเฮ้ยมันมาตรงนี้ตรงนี้แล้วเฮ้ยมันโผล่ตรงนี้ตรงนี้แล้วเฮ้ยเมื่อกี้เดินมาสวนกับเพื่อนมันมาเลยนะพาดงพวกมันมาเลยมันไม่ถามเรื่องไงว่านกหวีดมีไหมนกหวีดมาขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะคุณยายขา ขอให้อายุยืนยาวนะคะที่ช่วยหยอดตู้เป็นค่าเวทีค่ะ120 ปีเหมือนเดิมค่ะค่ะไม่เจ็บไม่จนนะคะค่ะ นะ เสียงรถพยาบาลวิ่งนะแล้วไม่ต้องตกใจนะรถพยาบาลวิ่งนะคะไม่ต้องตกใจ เพราะว่าพวกมันอาจจะเป่าลูกหวีดกันแล้วทีนี้แก้มมันแตกไงแก้มมันแตกแล้วทีนี้มันก็ต้องเรียกรถพยาบาลมารับมันเข้าโรงพยาบาลนะแต่มันก็ใช้30 บาทเหมือนเดิมนะมันใช้30 บาทเหมือนเดิมใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะ ควรจะคิดถึงบ้างว่าอาระบอบทักษิณอาระบอบทักษิณระบอบพวกมึงอะกูอยู่มาเนี่ยจะ60แล้วยังไม่เห็นอะไรดีเลยอะ เห็นไหมใครเห็นหรือยังคุณยายเห็นหรือยังระบอบนายกคนก่อนๆเห็นหรือยังคะ80 ฝ่าเห็นหรือยังคะนะไม่เห็นเลยเนาะเห็นแต่ท่านทักษิณนะเพราะว่าตัวเราเองนะคุณยายมาผ่าตัดเนี่ย 2-3 รอบเนี่ยนะก็30 บาทนะ30 บาทจ่ายมาตลอดเลยแล้วยิ่งตอนนี้เบาหวานนะก็ยาความดันเบาหวานยาฉีดยาอะไรนะก็คือ30 บาทนะ30 บาทโอ้ยจุดธูปให้คุณสุเทพแล้วนะจุดธูปให้คุณสุเทพแล้วนะโอ้ดีใจจังเลยอ่ะตบมือให้แกหน่อยเสียเอ๊นะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะตรงเนี้ยคิดว่านะคิดว่าทุกท่านเนี่ยที่ไปเป่าลูกหวีดกันปี๊ดป๊าดปี๊ดป๊าดเนี่ยท่านใดที่มีเพื่อนๆอยู่ข้างๆบ้านนะแล้วก็ออกเป่าลูกหวีดทุกวันลองบอกเขาดูซิว่านะนายกก่อนๆเนี้ยนะเขาให้อะไรเราบ้างนะถามก็ดูซิว่าเขาให้อะไรเราบ้างถามเขาตรงๆเลยนะเราอยากรู้ว่า เขาคนอื่นเขาให้อะไรกันแต่ถ้าเขาบอกว่าอ้าวก็กูไปแล้วกูได้ 2,000 ล่ะถามเขาว่า 2,000 นี่กินตลอดชาติเลยหรือเปล่าใช่ไหม กินยันเหลนมึงยันโหลนมึงเลยหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะ คุณต้องรู้ด้วยนะคุณต้องรู้ด้วยอธิบายให้เขาฟังว่านะถ้าบอกว่าท่านทักษิณนะโกงกินยิ่งลักษณ์โกงกินโกงอะไรว่ามาทีละอย่างโกงอะไรนะตอนนี้มันกำลังปลุกระดมว่าโกงข้าวโกงข้าว ข้าวไม่ได้โกงนะ มันหาว่าซื้อข้าวรัฐบาลขาดทุนอ้าวก็รัฐบาลขาดทุนแล้วมันเกี่ยวอะไรกับชาวนาล่ะ รัฐบาลขาดทุนข้าวแต่ว่าเขาก็ไปเอาตรงอื่นเนี่ยนะมาจอยกันนะท่านอาจารย์ ทิติพงศ์นะของโรงเรียนอัสสัมชัญพูดดีมากเลยนะคะข้อมูลเนี่ยเป๊ะเลยนะเอาโกงภาษีนะดาวเทียมนะท่านอาจารย์ก็ได้บอกไปแล้วว่าภาษีดาวเทียมอะทำไมเขาไม่จ่ายเรียกให้เก็บนะเขาก็ไม่เก็บกฎหมายไม่มีใช่ไหม หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเยอะแยะเอาคุยกันเรื่องสิ่งที่เราได้ดีฝ่านะ สิ่งที่เราได้เนี่ยนะตอนนี้มาตอนที่ล่าสุดรู้สึกว่าจะเป็น lady ใช่ไหม lady นะ lady ที่เข้ามาสุดท้ายสุดเนี่ยนะผู้หญิงเก่งมันบอกแหมผู้หญิงเก่งเก่งเหี้ยอะไรกูไม่เห็นดูหน้าตาจะเก่งเลยก็คนอย่างมึงจะมองว่าใครเก่งมึงก็มองแต่สุเทพเก่งเก่งเพราะมึงไปแย่งเมียเข้ามาไงไอ้ควาย เนอะ มันเห็นเมียมันเก่งอยู่คนเดียวนะ อีบ้านี่ก็ทิ้งผัวไปเอากับควายดูหน้าตามันเดแถมแม่แมวมันยังไม่เอาเลยไม่เอาจริงๆเห็นขี้เหร่อย่างเงี้ยนะไม่เอาหรอกไม่เอามาทำผัว ให้เราไปรูดอย่างอื่นดีฝ่าอีกใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมป้าพรเนอะใช่ไหมไม่รู้อ่ะ นะเสาไฟก็เจ็บป้าพรเราสู้ไม่ได้นะ <laughs> นะถ้าต้นกล้วยพอไหวนะมันคิดได้ยังไงอ่ะแล้วพวกมันไม่โกงมันด่านะยิ่งลักษณ์โกงทักษิณโกงและไอ้เหี้ยสสอะไรไม่ต้องเอ่ยชื่อนะประเดี๋ยวมาลงบันทึกเอาไว้มันโกงธนาคารน่ะตั้งกี่พันล้านน่ะมันโกงหรือเปล่า มันโกงไหมนะ พี่น้องตะโกนดังๆให้มันได้ยินซิมันโกงไหมนะ ตอนนี้นะจริงๆเลยนะบอกตรงๆนะบอกตรงๆเลยนะว่าอยากให้ท่านทักษิณเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆเนาะเพราะว่าท่านทักษิณมีตังค์ใช่ไหมเอาเว้ยมึงถล่มกูกูถล่มมันมันดีเนาะมันไหมพี่น้อง เนาะ แล้วท่านจะได้มาดูแลเราใกล้ๆด้วยนะเราจะได้อบอุ่นด้วยนะวันนี้ก็ มีเหตุไม่ดีทางอีสานใช่ไหมแล้วก็นะทุกท่านก็ แต่คนเราถึงข้าวตายมันก็ตายเนาะนะขวัญชัยโดนถล่มขนาดนั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรละไม่ตายละอยู่ได้อีกเหมือนกับคุณยายอะมากกว่าคุณยาย130 ปีนะ เพราะฉะนั้นเราถึงข้าวตายเนี่ยนะเราไม่โดนยิงตายเราก็โดนรถชนตายมันต้องตายเขาสักวันหนึ่งไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าหรอกหรือว่าพวกมันคิดว่ามันอยู่ค้ำฟ้ากันฮะ มันคิดว่าพวกมันจะไม่ตายใช่ไหม ฮะพวกมันจะไม่ตายใช่ไหมมันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมจะเต็มเซลล์ฉีดเข้าไปอะไรๆก็ฉีดเข้าไปนะคุณสุเทพคุณสุเทพนะ เมื่อไหร่คุณจะถอดหน้ากากสักทีคุณสุเทพคุณถอดหน้ากากคุณออกมาได้แล้วนะถอดหน้ากากออกมาได้แล้วให้คนเขาเห็นเนื้อนาบุญของคุณไม่ใช่เนื้อนากรรมนะเนื้อนาความชั่วของคุณนะคุณถอดออกมาได้แล้วหน้ากากของคุณนะ คุณช่วยได้เดินป่วนวันนี้คุณเดินป่วนเมืองคุณป่วนให้มันทำไมคุณป่วนให้ประเทศมันชิบหายมากกว่านี้ไปอีกใช่ไหมเหมือนที่คุณหนุ่มพูดใช่ไหมคุณจะให้มันชิบหายไปมากกว่านี้ใช่ไหมคุณทำแล้วคุณสะใจคุณได้อะไรคุณเห็นไหมคุณว่าพวกนี้เขาเป็นใครไอ้คนในประเทศไทยไม่ใช่พี่น้องคุณเหรอฮะคุณจู่ๆมาคุณก็มาหัวเดียวกระเทียมรูปหรือไงกระเทียมรีบนะ ใช่ไหมคุณมาแบบหัวเดียวกระเทียมรีบใช่ไหมนะเสร็จแล้วคุณก็มาบอกว่านะพวกเราไม่ใช่ญาติพี่น้องใครๆพวกมันก็เลยบอกว่านี่เวลาตอนเนี้ยมึงอะมาถล่มกูทำไม อย่าดึงนะคะอย่าดึงนะ อย่าดึงนะขอร้องค่ะขอร้องนะคะพี่น้องเสื้อแดงนะคะอย่าทำลายของเวทีนะคะนะคะกาดดูแลด้วยค่ะนะคะอย่าทำลายของเวทีนะ มันบอกว่าเราจะไปถล่มมันถามว่าไอ้ที่หายไปอ่ะหลายพันคนนะแล้วไอ้ที่โดนยิงไปเนี่ยเกือบร้อยเนี่ย ใครสั่งฆ่า นะมีใครรู้ไหมว่าใครสั่งฆ่าไม่รู้ไม่รู้แต่ณตอนนี้นะหาว่าเราได้ไปฆ่าพวกมันนะตองสนหย่อมมาบอกแล้วว่านะเค้กนะเขาจะแบ่งเค้กกันเค้กก้อนนี้แบ่งแล้วไม่ลงตัว เศษที่เหลือเป็นของประชาชนคือนองเลือดนะนองเลือดเศษเค้กตรงนี้นะทำให้นองเลือดในกลุ่มของคนพวกเขาใช่ไหมนะพวกเราไม่มีหรอก sniper ไม่มีหรอกอะไรอะไรสารพัดนั่นแหละนะระเบิดอะไรพวกเราไม่มีหรอกทำไม่เป็นนะหรือว่าป้าพรทำเป็นนะเราไม่มีอะไรเลยนะไม่มีอะไรเรามีแต่มือเปล่าๆถ้าคุณฆ่าเราก็ตายนะคุณยิงเราเมื่อไหร่เราก็ตายคุณเฟี้ยงระเบิดมาโดนเมื่อไหร่เราก็ตายเพราะฉะนั้นคุณคิดว่าเราไม่ใช่พี่น้องคุณคุณฆ่าได้คุณฆ่าไปแต่ถ้าคุณฆ่าไม่ได้เวรกรรมนั้นมันจะไปตามทันคุณเองนะเวรกรรมมีจริงค่ะ เวรกรรมมีจริงเนาะนะเวรกรรมมีจริงเรานั่งดูไปคิดว่าคุณยายอ่ะ น่าจะได้เห็นนะคุณยาย80กว่าเพราะคุณยายจะอยู่120ปีจะมีคนอื่นอยู่มากกว่านี้ไหมคุณยายคงจะได้เห็นนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะเราไม่หวั่นไหวเลยนะถามว่าคนเสื้อแดงกลัวไหม นะถ้ากลัววันนี้ไม่มาเป็นพันหรอกใช่ไหมวันนี้มาเป็นพันเลยนะทับหลังมาวิ่งสเวแล้วโอ้โหสุดยอดยกนิ้วเลยนะทับหลังบานเบียงนะสุดยอดเลยเราไม่กลัวนะเราไม่กลัวในเมื่อคุณถล่มตรงนี้คุณก็ต้องโดนทับหลังถล่มนะพวกคุณแน่ไหมถ้าคุณแน่นะคุณเอาลูกหวีดนะไอ้สายสะพายของคุณนะสายสะพายลูกหวีดอ่ะคุณเอาห้อยมาตั้งแต่บ้านเลยนะคุณแน่จริงคุณห้อยมาตั้งแต่บ้านแต่คนเสื้อแดงถ้าวันไหนจะใส่เสื้อแดงใส่มาตั้งแต่ในห้องน้ำเลยนะไม่ใช่ว่ามาใส่เอาตรงที่ว่าเฮ้ยพอกูถึงวับแล้วเอาลูกหวีดใส่เอาไอ้นั่นมาแปะไอ้อะไรนะปลอกแขนมาใส่นะไม่ใช่คนเสื้อแดงอ่ะถ้าจะใส่นะก็คือจะใส่มาเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะเราไม่เคยกลัวเราไม่เคยกลัวนะคุณแอบทำร้ายนะเราข้างทางคุณแอบปาประทัดปาปิงปองปาอะไรข้างทาง เราไม่ว่าคุณเราไม่ว่าแต่อย่าให้เราจับได้นะอย่าให้เราจับได้ ถ้าเราจับได้แล้ว เราก็ไม่ทำอะไรคุณเราจะกราบคุณนะพี่น้องทุกคนก็จะกราบ <laughs> นะเราจะก้มกราบนะเราไม่ทำคุณเราไม่ทำคุณพวกเราไม่ได้คนใจร้ายนะ เราไม่ได้คนใจร้ายแล้วคุณเนี่ยนะทุกวันเนี่ยคุณมาด่านะด่าสารพัดเลยด่าสารพัดถามว่าสิ่งที่คุณได้รับจากท่านทักษิณเนี่ย มันไม่พอแล้วเหรอมันพอไหมหรือจะเอาอีกนะหรือจะเอาอีกเอาอีกคุณก็เลือกคุณยิ่งลักษณ์มาอีกรอบหนึ่งซิใช่ไหมพอคุณเลือกคุณยิ่งลักษณ์มาอีกรอบหนึ่งคุณอยากได้อะไรคุณก็จะได้ใช่ไหมทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้ท่านทักษิณอยู่รวยทั่วหน้านะแต่นายกคนอื่นๆที่เข้ามานะยกเว้นท่านยิ่งลักษณ์ จนทั่วหน้าค่ะรวยเป็นกระจุกกระจุกนะคุณคิดดูตรงนี้ซะว่านะข้าวยากหมากแพงไม่เป็นไรแต่มันไม่มีสตางค์จะซื้อแต่พอมีท่านทักษิณมาไข่ปิ้งไข่ต้มที่หาบขายขายได้ แต่พอไม่มีท่านทักษิณเดินหาบขายไปกระโปกนะบวมเลยขายไม่ได้นะขายไม่ได้นะกระโปกบวมเลยอ่ะนะหยาบไปนิดนึงนะหยาบไปนิดนึงขออภัยพี่น้องทางบ้านแล้วตรงนี้ด้วยนะคะ คนเราเนี่ยนะมันต้องคิดนะมันต้องคิดก่อนใช่ไหมป้าพร มันต้องคิดก่อนว่าเราได้อะไรไปเดินเป่าปี๊ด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 นะสมัยก่อนนี้ประกันสังคมก็ไม่มีรถชนตูมก็ไม่มี ต้องไปดูจำทะเบียนจำ จังหวัดจ๋า จ้าจ้านะทีนี้ไปเป่าปี๊ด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 นะโดนรถชนนะอันนี้ก็เป็นโครงการของท่านทักษิณสมัยก่อนนี้เราต้องตามนะต้องตามรถถ้าตามผิดคันนะเอาเขาก็ซวยต้องมาโรงพักต้องมาศาลนะเพราะว่าผิดคันจำแค่หมายเลขจำกท.ก็กลับไปกลับมานะจำจังหวัดก็ ไม่เต็มตัวเป็นจังหวัดอื่นไปไม่ใช่จังหวัดนั้นนะทำให้เกิดความวุ่นวาย ท่านมีพร้อมท่านเตรียมพร้อมทุกอย่างนะเตรียมพร้อมให้กับคนไทย ถามว่าท่านไม่กลับมาไทยท่านอยู่ได้ไหมอยู่ได้นะท่านอยู่ได้ท่านไม่เดือดร้อนอะไรเลยอะนะมีตังใช้แต่ท่านคิดว่าตัวท่านเองเนี่ยนะในเมื่อวันนี้นะ ท่านสบายแล้วท่านอยากให้คนที่อยู่ในแผ่นดินของท่านที่เกิดนะร่ำรวยแล้วก็เป็นเศรษฐีถูกต้องไหมดีไหมดีไหมนี่เห็นไหมท่านคิดได้อยากจะให้พวกเราสบาย แต่ทำไมพวกมันยังติดสอยห้อยตามนะมองหน้าดูก็รู้แล้วว่าไม่เป็นมิตรกับเรานะถามคำหนึ่งด่าห้าคำมันก็คุยกันไม่ได้นะคุยกันไม่ได้ถามว่างานเนี้ยมันจบไหมโอ้ยากนะเพราะคนชั่วเนี่ยไปแฝงกับมันเยอะไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรมันชอบเสด็จสุเทพนะมันชอบมากๆเลยมันเป็นเหมือนไอ้เนี่ยมันคงมองเห็นไอ้รูปในของเงาะอะนะรูปในของเสด็จสุเทพว่าเสด็จสุเทพเนี่ยนะข้างในมันเป็นทองไงเห็นแบบนั้นละมั้งเนาะมันประมาณอย่างเงี้ยเห็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะพวกเราเนี่ยมีตาทิพย์เราเห็นแล้วว่าข้างในมันไม่ใช่รูปทองแต่ข้างในมันคือนรกนะนรกกระทะใบใหญ่ๆที่ชักชวนคนให้เดินไปตกนรกกันเป็นแถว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 นะทีนี้อีกหลายๆจุดหลายๆที่ท่านมีโรงงานนะมีโรงงานมีสำนักงานมีธุรกิจมีอะไรท่านก็ไปเย้ยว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 แล้วก็เป็นท่อน้ำเลี้ยงเขา ถามว่า ยกตัวอย่างโรงงานยาคูนะ บริษัทยาคูเนี่ยลูกหลานเรากินบ้านหนึ่ง6-7 ขวด 7-8 ขวด แหม แทนว่าจะเอาเงินไปช่วยเด็กกำพร้าไอ้เหี้ยเอาเงินไปให้เขาซื้อปืนมายิงเราชั่วไม่ชั่ว นะหลายๆบริษัทนะยิ่งตอนนี้เซเว่นนะไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเข้าเพราะอะไรนะคุณยิ่งลักษณ์เข้าไปมันไล่ยังกับหมูกับหมามันเขียนด่าอีกต่างหากเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นนะนี่มันมีไหลมันมีอะไรอ่ะเยอะแยะไปหมดเลยนะเราไปเข้าซื้ออย่างอื่นก็ได้นะเยอะแยะไม่จำเป็นหรอกนะไม่จำเป็นต้องเข้าเซเว่นนะโลตัสเล็กก็มีอะไรก็มีเยอะแยะไปหมดเลยแต่ข่าวว่าเมื่อกี้นี้ คุณอึ่งบอกว่า โลตัสก็เริ่มคบไม่ได้จริงหรือเปล่ายังไม่ทราบนะเอาไว้ขอดูข้อมูลอีกนิดนึงว่ามันจริงไหมถ้ามันจริงอะนะเราก็ไม่ต้องซื้อก็ได้แมคโครมี <laughs> นะมันมีอะไรที่รองรับเราเยอะแยะเลยนะไอ้พวกพ่อค้าต่างประเทศเนี่ยเยอะแยะเลยเขาก็อยากมาร่วม ทุนแล้วก็ค้าขายให้คนไทยได้กินนะ มาม่าน่ะตอนนี้เป็นไงตกไปเลยขายไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้นะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเราอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้พิจารณาดูนะสิ่งอะไรที่มันเป็นของเราแล้วใช้การได้เอาเหอะจัดไปแหมหยอดตู้ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะขอให้ท่านมีความสุขและขอให้รวยๆนะทุกๆท่านเลยนะคะทุกๆท่านนะที่มาหยอดช่วยเวที ร่วมกันพัฒนาประเทศชาติเนาะนะ จริงๆแล้วนะมันอ้างนะมันอ้างว่ามันเป็นเจ้าของประเทศถามคำหนึ่งเธอว่ามึงเป็นเจ้าของประเทศคนเดียวได้เหรอ มึงเป็นได้ไหมแค่มึงดำน้ำยังดำกันไม่เป็นเลยมึงจะเป็นเจ้าของประเทศได้ยังไงมึงทำสวนเป็นไหมมึงทำได้เปล่าตีนมึงเคยเหยียบถึงดินไหมควายเนาะมึงเป็นได้ยังไงนะ นะเจ้าของประเทศเนี่ยมันเป็นกันทุกคนแล้วไม่เห็นมีใครเซ็นมอบอำนาจให้มันไปเลยนะมันตะโกนเปล่าๆว่ามันเจ้าของประเทศมันก็แค่ 5-6 หมื่นคนเป็นเจ้าของประเทศแล้วไอ้ที่70 กว่าล้านคนที่เป็นใครอ่ะผู้อาศัยในประเทศเหรอควาย เนาะ คิดได้ยังไงอ่ะคิดได้ยังไงใช่ไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้นะลองไต่ตองดูกันนะทุกท่านนะที่มาใหม่นะมีใหม่หรือว่าหมุนขึ้นไปแล้วไปเจอพอดีเลยพิจารณาดูนะเราพี่น้องกันนะอย่ามาฆ่ากันเราพี่น้องกันที่คุณถล่มยิงเราอะนะคุณจำได้ไหมแต่อีวันนี้ที่คุณตายอะเพราะคุณแบ่งกันไม่ลงตัวคุณถึงตายกันตายกันแค่นี้ไม่เหมือนที่พวกเราตายกันใช่ไหมคุณไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจนะเพราะตอนนี้พวกคุณก็เป็นกบฏอยู่แล้วนะแล้วจะมาเรียกร้องอะไรให้รัฐบาลช่วยเหลือช่วยเหลือไม่ได้ใครล่ะจะไปช่วยเหลือกบฏใช่ไหมไม่มีหรอกคนที่จะไปช่วยเหลือกบฏใครวะช่วยเหลือกบฏตายก็ตายฟรีมันบอกว่านี่นะเดี๋ยวถ้าตายก็ได้กี่ล้านนะ ได้30 ล้านมั้งว่าได้นาถ้าไม่ตายได้นาอีก30 ไร่ต่อหนึ่งคนนะตายที่อยู่ของคุณจะไม่มีแล้วคุณจะเอาคนคนละ30 ไร่เนี่ยตรงไหนไปแบ่งให้เขามีตรงไหนให้คุณแบ่งเองคุณเอาไปจนหมดแล้วเขากี่โลกกี่โลก จำไม่ได้เหรอใช่ไหม นะ วันนี้นะถ้าเราไม่ได้ท่านทักษิณรู้ไหมว่านายกกี่คนกี่คน เราก็ยังมืดมัวอยู่เราไม่สามารถที่จะเห็นเลยขอบคุณนะคะ ค่ะคนเก่งนะคะ ลูกสาวคนเก่งค่ะขอบคุณค่ะขอให้เรียนเก่งๆนะลูกนะแต่อย่าเป็นนายกนะลูกนะเดี๋ยวมันด่าชิบเป่งเลยว่ะ <laughs> นะ นะ <coughs> มันเนี่ยนะพยายามให้ร้ายเราทุกอย่างทุกอย่างนะมันให้ร้ายมันเดินมาให้ร้ายไม่ได้มันก็คานมาให้ร้ายเราเห่าห้ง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 ครั้งที่แล้วอะนะ ที่มาประท้วง ขออะไรอะไล่อ้อยแล้วไล่อะไรมันปล่อยหมากัดนะเห็นไหมนะสะใจมันแล้วมันก็นั่งดูทีวีขอบคุณนะคะขอให้คุณรวยๆแล้วขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขนะคะค่ะนะคะมันนะพยายามนะปล่อยหมาเอ่ยอะไรเอ่ยทำกับพวกเราถ้าเราไม่ได้ท่านทักษิณนะเราก็ยังนึกว่าคุณสุเทพเนี่ยน่ารักน่ารักน่ารักมากๆเลยคุณสุเทพช่วยเหลือประชาชนนะจ้างใครนะจ้างไปจ๋า จ้านะคะค่ะค่ะนะคะคุณเทือกใช่ไหมค่ะเขาบอกไม่ให้เราพูดหยาบคายนะจ้าจ้าไอ้เทือกก็ได้ค่ะค่ะค่ะไอ้เทือกก็ได้นะเนี่ยนะ มันทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะที่มันกระทำนะโฮปเวเอ่ยโรงพักนะ396โรงพักเอ่ยเงินไปไหนเงินไปไหนมึงบอกยิ่งลักษณ์เอาไปสมัยนั้นใครเป็นนายกพวกมึงเป็นนะลากตั้งไงไอ้เทือกนะไอ้เทือกมึงเป็นนะมึงขนไปไหนนะโฮปเวมึงเอาเงินไปไหนดีนะว่า 20,000 หมื่นล้านนะนายกกูยังไม่ได้กู้นะยังไม่ได้กู้ถ้ากู้ก็เสร็จมึงอีกเสแหม ไอ้เหี้ยแดกตะพืชเลยไอ้เทือกไอ้เทือกใช่ไหมใช่ไหมจ้ะนะต่อไปนี้จะเรียกไอ้เทือกนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะจำได้ไหมเมื่อก่อนนี้มาร้องเพลงชาติอ่ะรู้ไหมดิฉันเนี่ยรับเองเลยนะ200 บาท200 บาทนะเขามีรถบัสไปรับนะมีข้าวกล่องน้ำขวดมายืนร้องตรงเนี้ยเรานึกในใจนะว่าไอ้เหี้ยเอ้ยกูร้องเป็นตั้งแต่เล็กแล้วอ่ะทำไมมึงยังมาจ้างกูอีกเนี่ยเหรอ แปลกว่าประเทศไทยเนี่ยร้องตรงเนี้ยนะร้องตรงเนี้ยรถบัสมาเต็มเลยนะทุกท่านน่าจะได้เจอใช่ไหมน่าจะเจอเหมือนแมวใช่ไหมค่ะเนาะได้เจอเหมือนกันนะขอบคุณนะคะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะขอให้รวยๆค่ะนะทำกินก็ขอให้รวยๆนะคะครอบครัวก็ขอให้มีความสุขนะคะ ค่ะ แล้วก็ขอให้ได้เมียใหม่รวยๆเหมือนได้เทือกกันนะ ค่ะ <laughs> นะ มันก็อาศัยเกาะเมียกินนะมันเกาะเมียกินมันก็เกาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆของมันน่ะนะมันก็เกาะพอมันได้คนนี้หมดตัวแล้วมันก็ได้คนนั้นแถวบ้านดิฉันน่ะนะอยู่พักเดียวกับมันเชื่อไหมขายนา378 ล้านทุกวันนี้นอนเป็นอัมพฤกษ์นะอยู่กับหลานนะคะนอนเป็นอัมพฤกษ์อยู่กับหลานสงสัยจะหมดเวลาแล้วใช่ไหมโกมวลหมดเวลาหรือยัง หมดยัง ค่ะนะคะนี่ตรงไหนดูดได้มันสูบหมดเลยดูดได้มันดูดสูบได้มันสูบนะมันไม่เคยให้คนเนี่ยที่อยู่ในพรรคเดียวกับมันนะรวยมันไม่เคยคิดหรอกนะแต่ถ้าคนไหนนะที่มีความรู้แล้วอยู่กับมันนะโกงตรงไหนได้โกงโกงตรงไหนได้โกงยิ่งตอนนี้นะมันเอาจนหมดนะโกงตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยไม่ใช่ตรงนั้นใหญ่ตรงนี้ใหญ่โกงจนกระทั่งเหลือนิดเดียวมันก็เอาอะไรอ่ะเอาส้นตีนขวาดเอามาใส่กระเป๋ามันขนาดนี้แล้วนะมันเอามันก็เลยทำให้พวกมันอยู่ได้แต่ถ้าคนซื่อนะอยู่กับพวกมันไม่ได้อยู่ไม่ได้มันสูบจนหมดมันหลอกใช้มันสูบจนเกลี้ยงเพราะฉะนั้นตรงนี้นะ บอกลูกบอกหลานเอาไว้นะจะเข้าพรรคการเมืองอ่ะให้ดูก่อนนะว่ามีความรู้ขนาดไหนนะคะ ทุกท่านนะคะถ้าท่านกลับบ้านนะท่านเดินเนี่ยให้ระวังตัวนิดนึงนะคะเราเข้าใจว่าพรุ่งนี้ต้องทำงานกันนะระวังตัวนิดนึง ไอ แดงแดงเหลืองเหลืองอะไรอย่างนี้นะเราก็ระวังนิดนึงหลบหลบซ่อนๆมันหน่อยนะคะเป็นห่วงค่ะวันนี้เรามาตั้งแต่เช้านะที่เราไม่กลับไปเพราะว่ามาห่วงพี่น้องนะห่วงแล้วประเดี๋ยวก็น่าจะได้กลับไล่ๆกันนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะพวกเราทุกคนเนี่ยเราสู้นะสู้กันเถอะนะคนทางบ้านนี่นะคุณออกมาสู้นะสู้กับพวกเราคุณอย่าหลงนะคุณอย่าหลงคำของเขานะยิ่งลักษณ์ไม่ได้โกงท่านทักษิณไม่ได้โกงนะคุณอยากรู้ว่าเขาโกงอะไรคุณมาถามแมวแมวคนไม่ฉลาดแต่แมวจะตอบให้คุณฟังเขาเป็นข้อๆว่าเขาไม่โกงตรงไหนที่คนบอกว่าโกงอะไรคุณมาถามเดี๋ยวจะอธิบายให้คุณฟังถ้าอธิบายไม่ได้เดี๋ยวไปจ้างวิทยากร มาสอนพวกคุณนะมาสอนพวกคุณให้เหมือนกับที่ว่าคุณเนี่ยนะคิดยังไม่ออกเลยว่าไข่ชั่งกิโลจะชั่งยังไงคิดไปได้ยังไงนะคิดไปได้ไงชั่งไข่ชั่งกิโลอ่ะนะ มึงแค่ไข่ชั่งกิโลเนี่ยถามว่าคุณยายก็คิดเป็นละคุณยายก็หยิบไข่มาลูกหนึ่งแล้วก็มาชั่งดูว่าไอ้ลูกนี้ยิ่งเดี๋ยวนี้กิโลดิจิตอลน่ะเยอะแยะไปนะทำไมอ่ะมึงต้องไปจ้างต่างประเทศเขาคิดเนี่ยโอ้โห มึงโง่ทั้งสายเลยอ่ะ เนาะ โง่ทั้งสายเลยอ่ะไม่รู้จะพูดว่ายังไงไอ้พูดไปก็โดนไวนะเห็นเขาแรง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 กันเอาแรงไปเถอะนะเราก็ขออยู่พื้นๆกันแล้วกันขาแข้งไม่ดีวิ่งไม่ไหวนะจะวิ่งไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ก็ไม่มีรูอยู่แล้วนะทีนี้ว่านะมันถ้าท่านทักษิณไม่ทำให้เราตาสว่างนะตรงเนี้ยนะพวกเราเนี่ยนะ อีกเยอะเลยนะอีกเยอะเลยที่ไม่รู้นะ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันพูดหยาบหยาบคายๆกันน่ะจริงๆแล้วนะเราเป็นคนไทยนะใช่ไหมคุณยายเราจะยิ้มสวยไหว้งามมารยาทดีถูกต้องไหมคะเวลาเราไปวัดนะคุณยายเนาะเราจะลงนั่งยองๆแล้วก็ไหว้กันเนาะเราจะไหว้กันใช่ไหมเราจะไหว้ซึ่งกันและกันเราไม่ได้ดูอายุนะนี่แหละคือประเพณีคนไทยแล้วมันพูดหยาบขนาดนี้อีเหี้ยอีสัตว์อีตุ๊ดอีแต๋วอะไรมันพูดหยาบนะมันด่าคนไม่มีระดับนะรัฐมนตรีมันล่อหมดเลย มันเป็นอะไรของมันอ่ะมันเป็นบ้าหรือมันเป็นประสาทมันเป็นประสาทไปทั้งหมดทั้งสายมาเลยหรือเปล่าหรือว่ามันคิดไม่เป็นทั้งสาย ทั้งสายโยงมาเลยมันคิดไม่เป็นใช่ไหม ไอ้คำหยาบ คำชั่วเนี่ยเหรอทำไมพวกคุณเอามาใช้ได้ตัวมาเองมายังไม่กล้าพูดเลยนะพูดตรงๆนะไม่กล้าที่จะพูดหรอกหยาบขนาดเนี้ยอายปากกระดากปากตัวเองแต่พวกคุณเนี่ยพูดกันจังเลยนะคุณปองตองแปดนะตองอะไรตองนะของคุณของพ่อพรเขานะนั่นแหละตองอะไรอะนะ หน้าตาก็สวยนะแต่ไม่มีสกุลลุนชาติเลยสักตัวหนึ่งนะไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีสกุลลุนชาติเลยสักตัวหนึ่งไม่มีเลยไม่มีสกุลผู้ดีไม่ว่า ถอยสถุน ต่ำชั่ว เลว สามนะโอ้โหมันมายกกระบอกมาเลยอ่ะยกกระบอกมาเลยยกกระบอกตะกรวดมาเลยน้องตะเข้นะเขารังเกียจยังไงนะมันก็ทำตัวอย่างนั้นแล้วรู้ไหมเนี่ยต่างประเทศทั่วโลกเนี่ยนะเขารู้ไส้ของพวกมึงนะทุกขดทุกขดแล้วเขารู้หมดแล้วเพราะฉะนั้นมึงเนี่ยนะ ไม่ต้องเอาไส้มาผูกแล้วล่ะไม่ต้องแล้วเขารู้หมดแล้วเหมือนอย่างกับวันนี้นะเนี่ยขึ้นไปเป่าปี๊ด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 อย่างเงี้ยนะเป่าปี๊ดปี๊ดมันยังไม่รู้เลยนะว่ามันกินภาษีเรามันนึกว่ามันกินเงินเดือนของผู้ว่ากินเงินเดือนของรัฐบาลมันไม่รู้หรอกกินเงินภาษีเราอีควาย นะนะ นะมึงแน่จริงมึง ออกไปเป่ากับเขาโน่นไปเป่าโน่นไม่ใช่มาเป่าให้กูฟังนะกูไม่ฟังมึงไปเป่าให้เขาโน่นนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะมึงอะนะมึงนะให้มึงรู้ด้วยว่าคนตรงนี้ฟังอยู่แล้วบอกมันว่า สิ่งที่นะกระทำอยู่เนี่ยเงินเดือนที่มึงได้ไปเนี่ยนี่เหรอเงินเดือนของกูมาเป่าลูกหวีใส่กูอีเปรต นะ กูมาอาศัยที่ว่าการสมุทรปราการตรงนี้ศาลากลางกูมาอาศัยตรงนี้รู้ไหมกูทำไมกูถึงมาอาศัยกูมาปกป้องศาลากลางกูตรงนี้คือภาษีของกู ไม่ใช่ของมึงแต่มึงเนี่ยนะกินภาษีกูกินเงินเดือนกู นะกินเงินเดือนของกูเพราะฉะนั้นกูต้องใช้ศาลากลางตรงนี้เป็นของกูนะที่ทำการของกูนะมึงอยากลงมาห้ามมึงมีกี่ตัวลงมา ลงมาเจอกับกู มึงลงมากี่ตัวลงมาเจอกับพวกกูนะ กูไม่ทำอะไรมึงกูจะกราบมึง ว่ามึงสุดยอดคนชั่ว นะกูจะกราบมึงสุดยอดคนชั่วกูมองไม่เห็นที่ไหนอีกแล้วเห็นข้างๆนี่แหละสุดยอดนะสุดยอด นะในเมื่อพวกพ้องของคุณจะปกปิดเราไม่ว่าเราไม่ว่าแต่อย่าให้เราเห็นอีก ถ้าเราเห็นอีกเรารับไม่ได้เรารับไม่ได้ วันนี้นะวันนี้นะ ท่านผู้มีสิทธิ์มีอำนาจนะท่านตรวจสอบเสร็จแล้วจะมาขอโทษเราหรือไม่เราไม่ว่านะจิตใต้สำนึกของทุกๆคนนะ ให้ถอดถอนออกไปนะถอดถอนออกไปให้เขาไปทำมาหากินกาไอ้เทือกนะให้ไปอยู่เป่าลูกหวีดแล้วก็ไปทำมาหากินกับไอ้เทือกดีไหม จ้านะหมดเวลานะหมดเวลา เดี๋ยวปล่อยโกมวลนะคะขอบคุณพี่น้องค่ะเจ้าของประเทศขอบคุณค่ะ